สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่บนถนนศรีเขื่อนขันธ์ ถนนนี้ก็เป็นถนนเลียบเขื่อนพระประแดง ตลาดพระประแดง ก็กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อไปลงแพขนานยนต์ บริเวณแถวสถานีตำรวจภูธรพระประแดง แล้วก็จะข้ามฟากไปฝั่งถนนปู่เจ้าสมิงพราย เชื่อมต่อไปทางปากน้ำหรือว่าไปทางบางนาได้ เมื่อมาถึงหน้าสถานีตำรวจภูธรนะครับ แพขนานยนต์ก็เข้ามาพอดีนะ เดี๋ยวผมก็จะลงไปบนแพขนานยนต์ตอนนี้ก็ลงมาที่แพเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกากว่าๆนะ ดูแล้วรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ช่วงเย็นๆกับช่วงเช้า ก็จะมีผู้ที่มาใช้บริการนะครับ อยู่เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าช่วงกลางวันก็จะดูเงียบๆย้อนไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะมีการสร้างสะพานภูมิพล ท่าน้ำพระประแดงจัดได้ว่าเป็นจุดที่สำคัญอย่างมากในการเชื่อมการสัญจรของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าหากัน โดยจะมีเรือโดยสารและแพยนต์ หรือเรียกกันว่าแพขนานยนต์ ในการใช้ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เรามักจะสะดุดตากับป้ายอักษรไทยรุ่นเก่าขนาดใหญ่ ที่มีข้อความว่าท่าเรือเภตราโดยเรือโดยสารข้ามฟากได้ถูกบุกเบิกมาจากคุณแม่กิมเลี้ยง สายสุวรรณ ชาวบางหัวเสือ ได้ก่อตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดเภตรา โดยได้เปิดบริการครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตรงบริเวณที่ว่าการอำเภอพระประแดง ซึ่งเป็นเรือยนต์ใช้ในการข้ามฟากของผู้คนในสมัยนั้น จากตลาดพระประแดงมายังถนนปู่เจ้าสมิงพรายเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนย่านพระประแดงก็จะเรียกติดปากว่าท่ายายเลี้ยง หลังจากนั้น ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คุณกิมเลี้ยงมองเห็นว่านอกจากผู้คนที่ใช้สัญจรเรือข้ามฟากก็ยังมีรถยนต์เพิ่มมากขึ้น โดยมีแนวคิดว่าจะเปิดแพรถยนต์ หรือที่รู้จักกันในนามท่าเรือแพขนานยนต์ โดยใช้ชื่อว่าเภตรา ใช้ในการอำนวยความสะดวกสำหรับรถยนต์ข้ามฝั่ง ไปมาระหว่าง ฝั่งพระประแดง ไปฝั่งสมุทรปราการ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ด้วยการเจริญเติบโตของเมืองทำให้ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็ได้มี แพขนานยนต์เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งเจ้า โดยการก่อตั้งของบริษัทนาวาสมุทรเพิ่มขึ้นมา โดยตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน โดยใช้ในการสัญจรจากตลาดพระประแดงไปถนนปู่เจ้าสมิงพรายและซอยอายิโนโมโตะ โดยมีแพขนานยนต์วิ่งสลับกันให้บริการอยู่ถึงห้าลำ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ จากการขยายเมือง และการเติบโตอย่างรวดเร็วและมีทางเลือกในการสัญจรเพิ่มมากขึ้น ทำให้แพขนานยนต์ ปัจจุบันก็เหลือเพียงเจ้าเดียวนั่นก็คือแพขนานยนต์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดเภตรา ตรงหน้าสถานีตำรวจภูธรพระประแดง ตอนนี้ผมก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมข้ามมาฝั่งปู่เจ้าแล้วเดี๋ยวผมจะย้อนกลับเลยนะ ก็เป็นฝั่งถนนปู่เจ้านะครับย้อนกลับไปที่ฝั่งตลาดพระประแดง ตอนนี้ก็ลงมาที่แพขนานยนต์แล้ว รถที่อยู่บนแพนะครับก็พอๆกันนะในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกากว่าๆนะครับรถก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงเย็นสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาผมว่าจะมีรถใช้บริการมากยิ่งขึ้นนะ ในอดีตนะครับก็มีผู้ใช้บริการมากเลยนะก่อนที่จะมีสะพานภูมิพลนะครับ แพขนานยนต์เนี่ยมีถึงสองเจ้า เรียกว่ารถติดเลยนะครับรถติดมีรถขนาดใหญ่รถบัสขนาดใหญ่รถบรรทุกก็มาใช้บริการกันอย่างมากมายเลยนะ จนบางครั้งนะครับก็มีอุบัติเหตุเหมือนกัน ปัจจุบันนะครับก็ยังมีแพขนานยนต์ให้บริการอยู่นะซึ่งก็เปิดมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ จนปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่นั่นก็คือ บริษัทเภตรานะครับที่ให้บริการทั้งเรือโดยสารรับคนข้ามฟากแล้วก็แพขนานยนต์ สำหรับค่าเรือโดยสารที่เป็นเรือข้ามฟากก็จะเสียค่าบริการ สี่ บาท ในขณะที่ค่าบริการแพขนานยนต์ มอเตอร์ไซค์ก็จะเสียค่าบริการ สิบ บาท และรถยนต์อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ก็เป็นเครดิตข้อมูลจากเพจนครเขื่อนขันธ์ปากลัดพระประแดง ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย ก็โดยสารแพขนานยนต์ข้ามมาจากถนนปู่เจ้า ตอนนี้ก็มาถึงด้านหน้าของสถานีตำรวจภูธรพระประแดง ตัวตลาดพระประแดง ก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ เดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์แวะหาของกินอร่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะแวะตรอกบ้านแซ่นะ แวะกินข้าวหมูแดงหมูกรอบสักหน่อย อร่อยมากๆเลย หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่รับชมนะ มีโอกาสนะครับ ลองใช้บริการกัน แพขนานยนต์ เภตราพระประแดง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ